พี่น้องครับ ได้มาสดๆครับเต้นเด้งๆเด้งเลยครับ ประมาณเกือบกิโลได้อยู่ดอกครับ พอได้กินอยู่ครับเนี่ยส่วนนี้โอเคครับ เอาเต็มกระมังเลยพี่น้องเอ้ย เด้งๆเด้งๆสดๆก่อยอุ้ย สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมช่อง พ่อเลี้ยงพาเพลินนะครับเด้อมื้อนี้พาพี่น้องมายามกุ้งคือเก่าครับนี่บรรยากาศ ตอนเช้าๆครับผม วันที่20เดือนกุมภานะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นยามกันครับเมื่อคืนเราใส่ไว้นะครับเนาะ หมู่บ้านตอนแรกเขามาใส่ไว้นะครับหัวหารสูตรเก่าครับหัวหารปลาดุกคือเก่าพี่น้องเอ้ย นี่ครับทำเลที่เขาใส่ครับนี่เป็นหนองปลาไหลครับ บักใหญ่เลยครับพี่น้อง เดี๋ยวครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ ครับเดี๋ยวให้ชิปแบ่งลงไป ทางแรกครับมาลุ้นกันครับว่าสิมานบ่ ไหน เต็มเลยเหรอเอาล้างหน่อยล้างหน่อยลูก พับลงแล้วล้างหน่อย ตีน้ำออกปึ๊บ นั่นแหละล้างออกดีๆ ยกให้พี่น้องมึงเนี่ย ยกดากพี่น้องเนี่ยพี่น้องครับ บางเดียวก่อยเลยแบง <laughs> เฮ้ครับยามหลังต่อไปครับ ไปครับยามหลังต่อไป บรรยากาศดีๆครับพี่น้อง พี่นี่ได้ใส่ติ ฮะ พี่นี่ได้ใส่ติ บรรยากาศตอนเช้า เย็นสบายครับ ไปครับยามหลังต่อไป โอ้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  ใจเย็นเย็นวิมุงอยู่พี่ไหม พี่ไหมมุงไหม ฮะ วันนี้น้ำนิ่งครับน้ำนิ่งดีครับ <coughs> ถ้าน้ำนิ่งๆนี่กุ้งยังดี เขามาเล่นฟังเนี่ย เป็นไงบ้างเชฟแบงค์ เป็นไงบ้างฮะ โดนไหม หยาเลยครับ ล้างออกแน่ล้างแน่ตุบล้างเดี๋ยวแกล้งน้ำบอก แกล้งน้ำบอกดีๆ หลังที่สอง <laughs> หยาคือเก่าครับพี่น้องเอ้ย หัวหันปลาดุกนี่บ่เคยผ่านเลยครับ มาขึ้นมา ถือกันมา พ่อดึงพ่อจะดึงขึ้น
เพื่ออะไรเนี่ยโอ้ย
เอ้ยเห็นพี่น้องมึงเนี่ย ไอ้ ดงเด้งดงเด้งเลยครับ ไป หลังต่อไปครับ ถือไปเยอะ ครับหลังไป ให้พี่น้องมึงเนี่ยตื่นๆเลย อ่ะ เอาปะไอ้ ตอบมา ล้างออกแกงน้ำออก มือแรงเอามาใส่หล่นนี่มาใส่อีก ล้างดีๆแม่ตบให้มันฝุ่นมันออกเที่ยวมันกัดมึง ใส่แล้วเขาก็ต้องทำความสะอาดตัวมันค่อยบด อ่ะ ให้พี่น้องมึงแน่ๆเอา <laughs> สะอ่อนกลุ่มพี่น้องเอ้ย ไปครับหลังต่อไปครับ ใส่ละเชฟแบงค์ใส่ละ เห็นบ่ ฮะ เห็นบ่ เห็นไหม เห็นบ่ นี่ครับหลังหนึ่ง โอ้กุ้งอยู่ข้างหลัง ล่างเฮ้ยล่างก่อนเดี๋ยวลงไปล่าง ต้องไปล้างดีไหม หลังนี้ไม่ค่อยตีไปได้ครับไปลงไปตุ่มน้ำนะตุ่มน้ำ นะครับยามหลังต่อไปพี่น้อง ลุ้นกันมาสิมานบ่ ครับเป็นหากินเน่นครับพายเรือ หาอย่างนอกครับ อ๋อ เห็นว่าล่ะแบงค์ ฮะ มันลมครับ อ๋อหมุงลัน โอ้หมุงลันน่าถืออยู่ไหม เป็นไงวะ ขึ้นมาได้ครับเจ๊แบงค์ขึ้นมาได้ <laughs> เอาขึ้นมาไหม ลงมายัง หลังหันลันครับมันลัน นี่นั่นด้านนี้แล้ว เออสินี่แม่เว้ย
ตะกี้อะ
ฮะ
หลังที่มัน หักอะเคยได้
โมแมน
เฮ้ยมันบ่แม่น
นี่ครับหลายอยู่ครับ ไอ้ มันได้ก่อยอยู่ ครับ ลุ้นหลังต่อไป ครับพี่น้อง ว่าสิหมานบ่ เอา อี หยาหยาหยาบังนี่หยา หยาอยู่ครับหยาอยู่ครับ นี่ครับหลายเลยพี่น้อง มา ไอ้ทางเข้าไปใกล้ๆกันเลยครับนี่ ขึ้นได้ปะ ฮะ ปีนขึ้น อะ โอ้ ไปนี่หลังหนึ่งครับใกล้ๆกันเลยครับนี่ คือว่าหลังนี่ หยา
นี่ครับ
หยาบ่
หยาอยู่ครับ
กุ้งน้อยบ่
กุ้ง
กุ้งฝอยน้อยครับงามๆนี่ครับก้อยแซ่บๆอู้ นี่กุ้งงามครับทางนี้กุ้งงาม เห็นไหมมึงแน่นี่ นะครับงามๆเลยไปหลังเราไปครับนี่ใกล้ๆเลยมา นี่ครับ ใส่ติดกันเลย คานยางไก่
บ่ค่อยหยาปานใด
บ่ค่อยหยาวะ ก็สำนันละ อ้าวล้างออก เอาถือเลย ถือ ไปครับหลังต่อไปครับ ติดกันเลย โอ้ลาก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  เอ้าหลังนี้คือบ่จมน้ำวะ ฮะ โอ้
โอ้
ฮะ
ไป
ไว้ หลายเลยครับ เอามือยุ้มข้างล่างข้างบนน่ะข้างล่างไว้ยุ้มเล็กข้างล่างไว้อะแบงค์ มือยุ้มข้างล่างไว้ไหมเล็กข้างล่างไหม เออ นี่วะ ต้องพี่น้องมึงนะ โอ้ นี่ครับ นี่ก้อยแล้วเฮานี่ นี่ครับซ้ำสีเอาก้อยครับ ไป เอาล่างมา โอเคครับคลิปนี้ไว้สำนี้นะครับเด้อสวัสดีครับ